ขั้นตอนในการคัดลอกเว็บไซต์รายงานผลการปฏิบัติงาน อันดับแรกนะคะก็ให้ล็อกอิน Gmail คุณครูจะต้องล็อกอิน Gmail ที่ส่งไปให้งานบุคลากรนะคะ โดยงานบุคลากรก็จะทำการแอดหรือแชร์เว็บไซต์ ต้นฉบับให้อาจารย์ แล้วทีนี้เราก็จะต้องมาล็อกอิน Gmail ที่เราให้ก็ล็อกอิน Gmail นะคะ ก็จะเข้าสู่อีเมลของเรา เราจะเจอนะคะ มีคำเชิญให้แก้ไขเว็บไซต์นะคะ มีคำเชิญที่มีคำเชิญให้แก้ไขเว็บไซต์ก็ให้คลิกแล้วก็จะเจอคำเชิญให้แก้ไข ในอีเมลจะเจอคำเชิญให้แก้ไขก็ต่อเมื่อคุณครูจะต้องเอาเมลให้งานบุคลากร แล้วงานบุคลากรก็จะแอดหรือแชร์เว็บไซต์ต้นฉบับให้นะคะ ก็จะเข้ามาในเมลแล้วเราก็จะเปิดเข้ามาในนี้นะคะ ขั้นถัดไปก็ให้คลิกที่เปิด พอคลิกที่เปิดเสร็จจะเข้าสู่โหมดแก้ไขของรายงานการปฏิบัติงานของข้าราชการครูนะคะ เราจะทำการคัดลอกนะคะ อันดับแรกเลยเราจะทำการคัดลอกก็ให้ไปที่จุด3จุดนี่นะคะ ให้ไปที่จุด3จุดทำซ้ำเว็บไซต์ทำซ้ำเว็บไซต์นะคะทำซ้ำเว็บไซต์ทีนี้ก็จะขึ้นคำว่าทำสำเนา สำเนาของ MVC ตรงนี้สามารถที่จะเปลี่ยนชื่อได้นะคะ อาจารย์ก็เปลี่ยนเป็นชื่อของอาจารย์เองได้ อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น KRU ครูนัน MVC แล้วก็เริ่มทำสำเนา ตอนนี้ก็จะทำการคัดลอกจากต้นฉบับไปเป็นของเรานะคะ ขั้นถัดไปให้กลับเข้าไปเช็คยังเมลเราอีกรอบหนึ่งนะคะ ไปที่กล่องจดหมายเราเลย เราจะพบนะคะ เราก็จะพบว่ามี Google Site ส่งมาแล้วมีคำว่าสำเนาพร้อมใช้งานแล้ว ซึ่งทีนี้ก็ให้คลิกเข้าไปที่สำเนา แล้วก็เปิดเว็บไซต์นั้นอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะเข้าสู่ เว็บไซต์ ตอนนี้จะเป็นเว็บไซต์ของ อาจารย์ที่ Copy มาเมื่อกี้จากต้นฉบับนะคะ แล้วก็จะมีคำว่าชื่อตามที่เราตั้งตรงนี้นะคะ ชื่อที่เราตั้งตรงนี้ อันนี้ก็จะพร้อมนะคะ ก็จะพร้อม เข้าสู่โหมดแก้ไขที่เราจะไปเติมข้อมูลอะไรต่างๆ ใส่ใน ต้นฉบับนะคะ พอมาถึงขั้นตอนนี้ก่อนที่จะไปทำการใส่ข้อมูลนะคะ เราจะทำการเผยแพร่ให้คลิกที่เผยแพร่นะคะ คลิกที่เผยแพร่ พอคลิกที่คำว่าเผยแพร่เสร็จ ถ้ามีคำว่าเผยแพร่เป็นสีน้ำเงินตรงนี้ สามารถที่จะคลิกได้เลย แต่ถ้ายังไม่ขึ้นให้เผยแพร่จะต้องทำการตั้งชื่อนะคะ ตั้งชื่อที่อยู่เว็บไซต์ตรงนี้ซะก่อน ถ้าเป็นแบบนี้แล้วเราก็สามารถที่จะคลิกให้เผยแพร่ได้เลย จุดสังเกตคือ จะต้องเผยแพร่จะต้องพร้อมให้เผยแพร่ได้คือเป็นสีน้ำเงินนะคะ ก็คลิกที่เผยแพร่ พอคลิกเผยแพร่เสร็จ จะมีลูกศรนี่ค่ะ จะมีลูกศรขึ้นมาให้เราตรงนี้เลย แล้วเราก็คลิกที่ลูกศร ดูเว็บไซต์ที่เผยแพร่ เราดูเว็บไซต์ที่เผยแพร่ ตอนนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่เป็นของเราแล้วนะคะ กลับสู่โหมดแก้ไขจะเป็นดินสอ เราก็จะคลิกที่ดินสอเข้าสู่โหมดแก้ไขนะคะ หลังจากที่เผยแพร่เสร็จเพิ่มเติมนะคะ ให้เราไปตั้งชื่อเป็นชื่อสั้นเลย เพื่อที่จะให้ง่ายต่อการเอาลิงก์นี้ไปส่งยังงานบุคลากร ก็